มาแล้วลาวพัฒนา ลาวพัฒนาหางวดแล้วมากก็ถูกเด้สิ ถูกหรือบ่ถูก ลาวพัฒนามือนี่หาในสิ เส้นสูงนี่ก็ฟันหานละ ระวังหาหนึ่งกับหาสามเท่านั้นเรียกแต่ว่าตามสูตรมันบ่มีหาหนึ่ง บ่แม่นหลักหนึ่ง หลักหา สเท่ากะ หาสาม ห้าหกนะ เอาให้เซียวโศกมัน เฮงๆปังๆเด้อมืออื่น รวยๆทุกผู้ทุกคน สบายดีครับผม